พื้นผิวพระในองค์ที่สวยนะครับผิวก็จะเรียบตึงครับแต่บางองค์นะครับมีการชุบนิกเกิลมานะครับกัดเข้าไปไม่ถึงนะครับผิวนี้จะเรียบตึงนะครับเป็นรอยบากครับขีดเล็กๆคมๆครับหูเจาะด้านหลังจะวงรีเป็นรูปไข่จะมีเส้นแตกวิ่งผ่านคมๆไปเลยคมวิ่งลาดยาวลงมาจบครับนะครับนะแค่นี้ครับ
แค่นี้ครับ
สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีในการดูเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกลองเพลปีสองห้าศูนย์เก้านะครับนะ นะครับเทคนิคในการดูเหรียญรุ่นนี้นะครับเวลาเราหยิบพระขึ้นมานะครับนะเราสังเกตดูนะครับนะพื้นผิวพระในองค์ที่สวยนะครับนะผิวก็จะเรียบตึงครับแต่บางองค์นะครับมีการนะครับชุบนิกเกิลมานะครับเราจะเห็นนะครับพื้นผิวจะเป็นลักษณะเหมือนนะครับรอยเหมือนกระดาษทรายหน่อยนะครับนะผิวท่านจะขรุขระหยาบๆละเอียดหน่อยนะครับเวลาเราซูมเข้าไป เห็นไหมครับนี่ครับผิวท่านจะเป็นละเอียดละเอียดเป็นเหมือนเม็ดเม็ดทรายนะครับนะนี่ครับเวลาเราส่องเข้าไปดูเห็นไหมครับจะเป็นเม็ดทรายแต่สังเกตนะครับเว้นตรงช่วงในตัวหนังสือครับเห็นไหมอย่างเช่นในตัววอแหวนครับตรงผิวข้างในตัวหนังสือตรงนี้ครับนะครับเนื้อเหมือนผิวอัปปาก้าเขากัดเข้าไปไม่ถึงนะครับผิวนี้จะเรียบตึงนะครับ เราสังเกตเห็นไหมครับอย่างเช่นตรงคำว่าสระอานี่เห็นไหมผิวตรงช่วงบริเวณในพื้นสระอานี่จะเรียบหน่อยครับตรงนี้ก็จะเรียบหน่อยนะครับนะ นี่ครับนะครับนะผิวท่านจะเว้นนะครับเว้นช่วงในตัวหนังสือนิดหนึ่งครับนะนี่ครับจะมีตามในตัวหนังสือครับที่ผิวท่านจะเรียบนะครับนะ แล้วนะครับนะจุดตำหนินะครับที่สองครับเวลาเราสังเกตนะครับเราจะสังเกตดูนะครับจะมีรอยบากครับตรงพื้นนี้ตรงพื้นตรงสันขอบเหรียญครับเวลาเราพลิกมาครับนี่ครับเราเห็นไหมครับเป็นรอยบากครับนี่ครับคำว่าวัดถ้ำกลองเพลนะครับคำว่ากลองลอลิงนะครับนะนี่ครับเห็นไหมครับขีดเล็กๆคมๆครับตรงใต้นี่ครับ นะครับนะจะเป็นขีดคมๆครับ นี่ครับขีดคมๆเลยนะครับนะ เห็นไหมครับตรงนี้ครับขีดคมๆครับตรงคำว่ากลองเพลครับนี่เห็นไหมครับขีดคมๆครับนี่ ว่ากลองนะครับนะ ขีดตรงสันขอบด้านล่างเลยครับนะครับนะจากนั้นครับตำหนิต่อไปครับนะครับคำว่าวัดถ้ำกลองนะครับคำว่าวัดถ้ำกลองนะครับนะกอไก่นะครับจะมีเส้นวิ่งแตกขึ้นไปครับนะครับเหนือคำว่ากลองครับนะครับขีดขึ้นไป คมๆนะครับขีดเล็กๆคมๆขึ้นคำว่ากอไก่ไปครับเห็นไหมครับ อ่านะครับนะ ให้สังเกตนะครับนะตรงคำว่าอุดรครับนะครับนะนี่ครับคำว่าอุดรนะครับออ่างนะครับก็จะมีเส้นแตกขึ้นไปครับตรงออ่างนะครับนะคมๆครับอ่านะครับนะเราจะเห็นเลยครับ นะครับนะจะเป็นเส้นขีดคมๆครับ แตกขึ้นไปครับคมๆนะครับนะนะครับออ่างครับเห็นไหมครับ นะคร เส้นวิ่งแตกขึ้นไปคมๆครับ นะครับออ่างครับ จากนั้นครับเราพลิกด้านหลังเหรียญมานะครับ จุดแรกที่สังเกตเลยนะ ให้ทุกท่านสังเกตดูครับ ตรงบริเวณหูเจาะด้านหลังครับ เราจะเห็นนะครับ จะวงรีเป็นรูปไข่เลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ หูเจาะด้านหลัง จะวงรีเป็นรูปไข่เห็นไหมครับนี่ครับเป็นรูปไข่เลยสังเกตดูนะครับนะเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมท่านจะรีรีนะครับนะครับนะรีรีเป็นรูปไข่หน่อย นะครับ แล้วจุดต่อมาครับนะครับนะ ตรงคำว่าตัวนี้ครับด้านหลังตัวมะครับเห็นไหมจะมีเส้นแตกวิ่งผ่านคมๆไปเลยเห็นไหมครับเส้นแตกวิ่งผ่านคมๆไปอ่านะครับนะเห็นไหมครับนี่ครับเส้นแตกวิ่งไปคมๆเลยครับนี่ครับเห็นไหม วิ่งคมๆมากเลยเส้นแตกช่วงนี้ครับนะครับจะวิ่งคมๆแล้วจากนั้นนะครับนะดูตรงครับนะครับตรงคำว่าเลขห้าครับนะครับจะมีติ่งนะครับเหมือนท่านเวลาแกะแกะเหมือนตวัดลายเซ็นนะครับนะจะมีติ่งออกมานิดหนึ่งครับตรงปลายหางเลขห้านะครับนะอ่าก็จะเห็นครับเป็นลักษณะนะครับเป็นเหมือนเหมือนรอยเขี้ยวนะครับนะขึ้นมาหน่อยครับตรงปลายเลขห้าครับเห็นไหมรอยเขี้ยวขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับนะช่วงนี้ครับตรงช่วงนะครับ ตัวหนังสือนี่ครับนี่ครับจะมีเส้นแตกวิ่งคมๆลงมาครับอ่านะครับนะเห็นไหมเส้นแตกนะครับคล้ายๆตัวแหวนนะครับนะนี่ครับเห็นไหมเส้นแตกวิ่งคมๆลาดลงมาเลยครับเห็นไหมครับคมๆวิ่งลาดยาวลงมา จบครับนะครับนะแค่นี้ครับ อ่านะครับนะนี่ก็คือเหรียญปู่ขาวครับปีสองห้าศูนย์เก้าตัวตัดนะครับเราสังเกตดูถ้าเวลาพลิกซ้ายมานะครับนะคุณจะเห็นนะครับนะตัวตัดเขานะครับจะเป็นตัดแบบหยาบนะครับหยาบก็คือกระดาษทรายเห็นไหมจะเป็นจุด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 เห็นไหมครับจะเป็นหยาบเหมือนกระดาษทรายเป็นตัดนะครับตัดในปีศูนย์กว่านะครับพลิกซ้ายมาก็เหมือนกันครับนะครับพลิกซ้ายมาก็เหมือนกันเห็นรอยตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปเนี่ยรอยตัดจะเป็นกระดาษทรายนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับนี่ครับรอยตัดจะเป็นกระดาษทรายแต่ฝั่งเนี้ยเวลาสังเกตดู จะมีร่องนะครับนะเนี่ยร่องตรงนี้หน่อยครับเนี่ยเวลาเราพลิกนะครับด้านหน้าเหรียญคำว่าอุดรธานีนะพลิกซ้ายมาเราจะเห็นร่องตรงนี้นิดนึงครับช่วงเป็นร่องยุบลงไปครับนะครับนะ นะครับยุบลงไปครับนะเห็นไหม นี่ครับนะครับสวยๆอันหนึ่งก็ นะครับอันหนึ่งหลายๆหมื่นนะครับนะใครมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับนะสามารถส่งมาขายได้นะครับนะตาม ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอ นะครับนะเป็นความรู้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ